ก็ <coughs> ก่อนเกมเราก็รู้อยู่แล้วว่าทั้งสองทีมได้เข้ารอบไปแล้วนะแต่ว่าด้วยสปิริตเราก็พยายาม เล่นอย่างเต็มที่ก็คือว่าเต็มประสิทธิภาพเท่าที่ตัวผู้เล่นเรามีนะทั้งที่โดนแบนไป 4-5 ตัว แต่ว่าเด็กก็ทำได้ดีแล้วพยายามที่จะหาโอกาสในการสร้างสรรค์ทำประตู ซึ่งจริงๆแล้วเรามีโอกาสที่จะยิงประตู แล้วก็ หลายๆครั้งที่เราก็อาจจะมีโอกาสตีเสมอด้วยซ้ำไปในลูกที่จังหวะเดียวทออะไรเงี้ยมันก็เป็นเกมที่สนุกแล้วก็เป็นเกมที่ ดีเกมหนึ่งของเราอะไรเงี้ย
ですけど、私の知る範囲でレギュラー選手で累積じゃない人、帯同してない人がいると思うんですけど、それについての理由を聞かせてほしいのと、あと、前の方、前方の攻撃の部分で、いつもよりちょっと消極的だったような部分が感じられたんですけども、それについてちょっと聞かせてください。
อยากให้ไปย้อนดูเทปนะที่ไปเยือนบริสเบนกับไปเยือน อูซาน ซึ่งเราไปเต็มศักยภาพที่ตัวผู้เล่นหลักๆต่างชาติ แล้วก็ตัวผู้เล่น 11 ตัวแรกเต็ม เราไปเล่นตามแท็กติกก็คือวินัยรับและสวนกลับ จะเห็นว่าแล้วเราก็ วันนี้เราเปิดเกมแรกมากกว่าที่เล่น 2 แมตช์ด้วยซ้ำไป เราพยายามทำเกมที่จะยิงประตูอยู่ตลอดเวลานะก็จะเห็นว่า แมตช์ที่เราเล่นกับบริสเบนแล้วก็แมตช์ที่เล่นกับอูซานเนี่ย ก็จะเห็นว่าเรา ไม่เสียประตูแล้วก็พยายามที่จะ มีโอกาสที่จะสร้างสรรค์ยิงประตูเหมือนกันแต่ว่าสกอร์ก็ยังเป็น 0-0 ทั้งสองนัดแต่แมตช์นี้เราพยายามเล่นอย่างเต็มความสามารถก็สามารถยิงได้1ประตูด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย คือยังไม่ได้มองถึงแมตช์หน้าเพราะว่าจริงๆแล้ว เราเป็นทีม เขาเรียกอะไรอันดับรองๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยเราไม่ได้สนใจเลยว่าเราจะเจอใครในรอบต่อไปเพราะเราเป็นรองทุกทีมศักยภาพของทุกทีมที่เหนือกว่าเราเนี่ยเรามองว่าเขายังไงเราก็สู้ในเรื่องของมาตรฐานเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะเจอใครอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ยังไม่ได้มองรอบต่อไปว่าเราจะไปเจอคอนซาเลหรือไปเจอ กวางโจวนะถึงแม้เจอใครมันก็เราก็เป็นรองแต่เราก็ยังเล่นด้วยแท็กติกของเราด้วยวิธีการของเราเหมือนที่ทำทุกครั้งที่ผ่านมาอยู่แล้ว
พี่แบนขาดตัวหลักหลายคนนะครับ เกมนี้เป็นการใช้นักเตะต่างชาติเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นในการลงสนาม คือผู้เล่นไทย 10 คนนะครับ พอใจฟอร์มของน้องๆดาวรุ่งเยาวชนหลายต่อหลายคนที่ได้รับโอกาสในการลงสนามวันนี้ด้วยไหมครับ
คือภาพรวมของเกมวันนี้ถือว่าเด็กๆทำได้ดีแล้วก็ทำด้วยวินัยของเกมแท็กติกจริงๆนะฮะแล้วก็ เราก็ถ้าจะดูจากเกม เราก็มีจังหวะหรือว่าการครองเกมที่ถือว่าก็สู้กับคาชิมะได้เป็นอย่างดีในวันนี้ เพียงแต่ว่าเราขาด จังหวะที่เด็ดขาดแล้วก็ ตัวที่จะสร้างสรรค์เกมรุกนะซึ่งเราขาดไปค่อนข้างเยอะนะก็ทำให้เกมมันออกมาอย่างที่เห็นนะครับแต่ว่าเราพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วนะ